บอกก่อน เนื่องจากเป็นการเที่ยวแบบไม่ค่อยวางแผนของเรา ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ เราก็พูดไปเรื่อยแหละ
ไฮ นี่หาวอีกแล้ว แต่ว่ารอบนี้นะคะ เราจะไม่ได้ไปเซี่ยงไฮ้หรอกค่ะ เราจะไปกันที่ ฮ่องกง วันนี้เออรอบนี้นะคะ เราจะไปทำอะไรกันที่ฮ่องกง
ไปไหว้ไปไหว้แชกง
ใช่ ไปไหว้แชกงแล้วก็แชกงจะปิดปรับปรุงด้วยนะทุกคนวันที่
ใช่
ยี่สิบห้า พฤษภาคมเป็นต้นไปประมาณ สองถึงสาม เดือน อืม เราต้องดูกล้องไหนกล้องนี้เหรอ
กล้องนี้ไงมีอยู่กล้องเดียว
เออ ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นพี่พลอยจะไปไหว้ทันก่อนที่ท่านจะทำการปิดปรับปรุงนะคะ ดีใจมากๆเลย ไปเจอกันที่ฮ่องกงนะคะ หิวว่าหิว นี่อยู่นะเอมิเรตส์พอดีเลยนะคะ อันนี้เป็นสนามบินที่สุวรรณภูมิที่เขาทำมาใหม่นะคะ ก็สวยดีนะ ตรงเนี้ยคนเงียบดี ถึงแล้วค่ะฮ่องกงกำลังจะขึ้นรถไฟเข้าเมืองกันค่ะ Let's go to city
นี่นะคะก็คือตัวบัตร Octopus ที่เราใช้ในการเดินทางกับซื้อของนะคะ แล้วก็มีแอป สาม ตัวนะคะ หลักๆที่เราโหลดมาใช้ และนี่ก็คือปลายทางที่เราจะไปที่พักกัน
เดี๋ยวเราจะไปลงสถานีไหน บอกสิ
ฮ่องกง เราก็เดินกระดอกกระแดกตอกแตกไปที่เซ็นทรัล เสร็จแล้วก็ไปเชื่อมต่อสายสีน้ำเงิน Island Line
โอเค เก่งมาก และนั่งไปอีกกี่สถานีถึง
สองสถานีเท่านั้น
เพื่อไป
ก็จะถึงรามาดาโฮเทล แต่แน่ใจนะว่าถูกสาขา
โอเค อะไรอะอะไร อะไรวะ
นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีไซหิมพันแล้วนะคะ จะไปที่โรงแรมค่ะ
เดินจากที่นี่ไปโรงแรม
หนึ่งนาทีเท่านั้น
ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ เมตร
อ่ะฮะ ปากแตกปะเนี่ย หนึ่งนาทีเท่านั้น รามาดาสาขานี้นะคะ เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากใจกลางเมืองที่เราจะไปเที่ยวกันนะคะ แล้วก็ถ้าไปเคนเนดีทาวน์นะคะ ไม่เกินสามสถานีนะ
แอนเราเช็คอินที่โรงแรมรามาดาเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้เราออกมาข้างนอก มาหาของกินกัน
มาเดินเล่นกัน
ซึ่ง สิ่งแรกที่พี่พลอยต้องหาก็คือ
โค้กน้ำแข็งที่อยากกินเป๊ปซี่นะ แต่มันไม่มี
ราคาเท่าไหร่คะ
แปดสิบเอ็ดบาทค่ะ อย่าซ้ำเติม
<laughs> อุ้ยแป้ง แป้ง
อันนั้นโกนะกินอ่ะ
ปลาท่องโก กินป้าพลอย
อันนี้โจ๊ก
อันนี้เป็นร้านโจ๊กหน้าโรงแรมนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากและราคาดีงามมากค่ะ
ใช่
แต่โค้กไม่แพงไง มันแค่รวมกันแล้วมันแพง
นี่ นี่ นี่ถึงได้สั่งมาให้ไงล่ะ
ก็เดินมาเจอถนนเส้นหนึ่งค่ะ มันเป็นตอกซอกซอยที่มีกราฟฟิตี้อยู่ข้างตึกเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีร้านคาเฟ่สวยๆงามๆเยอะเลยค่ะ ถ้าใครไม่รู้จะเดินเที่ยวเล่นไหนนะคะ มาเดินตรงนี้ก็ได้
นี่เป็นถนนที่สวยมาก
เอาจริงๆอ่ะบรรยากาศยามค่ำคืนของฮ่องกงอ่ะมันก็ไม่ได้น่าเบื่อนะ ถ้าเราเดินเล่นกันไปเรื่อยๆอะค่ะ
แล้ว
อืม
นี่เรากำลังทำอะไร
เรากำลังเดินไปมั่วเลย
ตอนนี้เดินเป็นวง เอ้ยเป็นสี่เหลี่ยมอยู่นะคะ
สนุกมาก
แล้วก็ mission แปรงสีฟันของไอ้พลอยก็ยังไม่ได้นะครับ
อืม ไม่แปลงนะฟัน อะ
ดอนเจนี่คืออะไร
นอนใจดีไง
<laughs> ดอนเจดี